มีโอกาสไปเจอตามบ้าน ตั้งแต่ราคาหลักหมื่นจนเป็นแสนก็มีนะ สวัสดีครับ ผมเอสปากน้ำครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพระที่มีพี่ๆ FC นะครับอุตส่าห์นำมาแบ่งให้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีพี่ๆบางคนนะครับกลายเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยขายได้เป็นแสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลือกมาทั้งหมด 5 รุ่น 5 องค์ มาให้ดูกัน เพราะว่าผมเชื่อว่า 5 รุ่นนี้เป็นพระที่มีโอกาสไปเจอตามบ้าน ซึ่งเป็นพระที่จัดสร้างเยอะนะครับ เจอง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อใครไปเจอแบบนี้ที่บ้านเดี๋ยวเรามาเริ่มดูองค์แรกกันเลยละกันนะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่าหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวง แบบนี้ถ้าใครไปเจอนะครับ สวยๆเป็นแสนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดีเทลกัน
รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงจังหวัดนครสวรรค์ รูปหล่อรุ่นนี้ถือว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่าน จัดสร้างประมาณปี 2480 ในโอกาสการสร้างพระอุโบสถวัดหนองหลวง พระรุ่นนี้มีทั้งหมด 2 พิมพ์ มีพิมพ์ฐานสูงและฐานเตี้ย เอกลักษณ์ของพระรุ่นนี้จะมีผิวพรายเงินทั่วทั้งองค์ อาจจะมีมากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่การเก็บรักษา การแต่งตะไบของงานช่างเป็นเอกลักษณ์ ในลักษณะที่พระสวยราคาหลักแสนแน่นอน
จบไปองค์แรกนะครับ องค์ที่2นะครับ องค์ต่อไป อันนี้เป็นพระกริ่งหน้าอินเดียนะครับ วัดสุทัศน์ นี่แบบนี้ ถ้า สวยๆเนี่ยมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นจนเป็นแสนก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูดีเทลกัน
พระกริ่งหน้าอินเดีย วัดสุทัศน์เทพวราราม จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระรุ่นนี้จัดสร้างในปี 2482 เป็นพระที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน ก็คือใบหน้าของหลวงพ่อ จะมีความคล้ายคลึงกับใบหน้าของคนอินเดีย ทำให้พระรุ่นนี้คนเก่าแก่ถึงเรียกกันมาว่าเป็นพระกริ่งหน้าอินเดีย พระรุ่นนี้ปรากฏให้เห็นทั้งหมด 3 พิมพ์ มีพิมพ์หน้าเล็ก หน้ากลาง หน้าใหญ่ ซึ่งแต่ละพิมพ์ราคาแตกต่างกัน ในพิมพ์หน้าใหญ่จะเป็นพระที่มีราคาแพงที่สุด สวยๆ ราคาหลักหมื่นจนถึงหลักแสนแน่นอน
องค์ต่อไปพลาดไม่ได้เลย ถ้าเป็นสายพระกริ่งเหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็นเขาเรียกว่ากริ่งฟ้าผ่า นะครับ หลวงพ่อกึ่นวัดดอน แบบนี้ถ้าสวยๆก็ราคาหลายๆหมื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบ close up กันเลย
พระกริ่งฟ้าผ่า หรือพระกริ่งประภามณฑล วัดดอนยานาวา จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระรุ่นนี้จัดสร้างในปี 2480 เราจะสังเกตเห็นว่า เป็นพระที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเศียรขององค์พระจะมีประภามณฑลล้อมรอบ คนรุ่นเก่ามักจะเรียกกันติดปากว่า พระกริ่งฟ้าผ่า เพราะว่าในระหว่างการทำพิธีจัดสร้างพระรุ่นนี้ มีการเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาในระหว่างทำพิธี ซึ่งทำให้ผู้ที่มาร่วมพิธีเกิดความเลื่อมใสในพระรุ่นนี้ สวยๆ ราคาหลายๆหมื่นแน่นอน
ต่อไปต้องเป็นพระเหรียญบ้างนี่แต่เป็นวัดดอนเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า อย่างนี้สวยๆ ราคาหลายๆหมื่น ไปดูภาพชัดๆกันเลยครับ
เหรียญจักรเพชรวัดดอนยานาวา จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญเทพเจ้า ได้รับความนิยมสูงมากในปัจจุบัน เป็นเหรียญที่จัดสร้างในปี 2508 เหรียญรุ่นนี้มีจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 2 เนื้อ มีเนื้ออัปปาก้าและเนื้อฝาบาท ในเนื้ออัปปาก้าถ้าสภาพสวยๆ ราคาหลายๆหมื่นแน่นอน
อ่ะอันนี้เป็นองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ นี่ได้มาในกล่องเดิมๆแบบนี้เลย นี่ถ้าใครไปเจอพระกล่องเนี้ย เหมือนเป็นพระใหม่ๆนะ ปี 252 กว่าทำเป็นเล่นนะสวยๆเป็นแสนนะครับ นี่อันนี้เลยเป็นพระปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นจนถึงหลักแสนไปดูกันครับ
พระปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี จังหวัดกรุงเทพมหานคร พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในระหว่างปี 2521 ถึงปี 2523 หลังจากที่พระปิดตาจัมโบ้1ได้ถูกแจกจ่ายไปถึงญาติโยมจนหมดวัดแล้ว ญาติโยมก็ยังมีความศรัทธาที่อยากจะได้พระของหลวงปู่เพิ่มขึ้น หลวงปู่ถึงได้สร้างพระรุ่นนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็คือจัมโบ้2พระปิดตาจัมโบ้2องค์นี้เป็นพระเนื้อผงใบลาน สภาพสวยๆ มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนแน่นอน เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่อยากจะปล่อยพระ หรืออยากจะเช็คราคาพระนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้ได้เลย เพื่อส่งรูปพระให้ผมดู มีหน้าร้านอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 3 ขอบคุณนะครับ